นายนพดล ภาคพรต ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นี้จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้วซึ่งทุกปีจะมีผู้มาร่วมกิจกรรมกว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน คน ปีนี้จัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้สร้างบุญสร้างกุศลให้ตนเองครอบครัวดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศตรงตามยุทธศาสตร์กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศการสวดมนต์ข้ามปีนี้เป็นอานิสงส์ที่มหัศจรรย์ที่สุดที่ทำให้ผู้ปฏิบัติมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินธรรมยาตราบูชาพระบรมสารีริกธาตุประจำมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนิทรรศการวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามเบญจมาศอักษรนิตทีมข่าวรอบรัวภูธรนครบาลรายงานบชน.ระดมจับปืนลดความรุนแรงเหตุอาชญากรรมห้าวันพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรรทผบชน.แถลงผลการระดมจับกุมกวาดล้างอาชญากรรมอาวุธปืนอาวุธสงครามเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครในห้วงระยะห้าวันตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยผลการระดมสามารถยึดของกลางเป็นอาวุธปืนจำนวน หกสิบสาม กระบอกกระสุนปืนชนิดต่างๆ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นัด วัตถุระเบิด หก ลูก จับกุมผู้ต้องหาได้ เจ็ดสิบ คน โดยพลตำรวจโทสานิตเปิดเผยว่า จากที่ผ่านมาคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวกับร่างกาย ทรัพย์สิน เพศ จะมีความรุนแรงมากหากคนร้ายมีอาวุธปืนเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นมาตรการการระดมกวาดล้างจับกุมก็เพื่อสร้างความปลอดภัยขึ้นในพื้นที่กรุงเทพและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและกิจกรรมเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ยังดำเนินการระดมกวาดล้างในคดียาเสพติดที่เป็นต้นเหตุของการก่อเหตุลักวิ่งชิงปล้นซึ่งสามารถจับกุมได้ทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสี่ คน รวมถึงคดีต่างๆที่ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันคือคดีที่เกี่ยวกับเงินกู้คดีบุคคลต่างด้าวผู้มีอิทธิพล ทั้งนี้พลตำรวจโทสานิตระบุว่าจากการประชุมเพื่อวางแผนความปลอดภัยรับเทศกาลต่างๆที่จะถึงได้สั่งกำชับให้ทุกหน่วยมีการซ้อมแผนที่จะเกิดความสุ่มเสี่ยงการอำนวยการจราจรการให้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนในทุกๆเรื่องโดยตั้งเป้าว่าจะให้ แปดสิบแปด โรงพักเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างสูงสุดเบญจมาศ อักษรนิตทีมข่าวรอบรัวภูธรนครบาลรายงาน
กอรมนจังหวัดชลบุรีจัดโครงการเยาวชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติ พันเอกพิเศษทัศนัยประทุมทองรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชลบุรีได้เป็นประธานเปิดโครงการเยาวชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนป่าโดยมีอธิการบุญรอดพรหมยาโนเจ้าอาวาสวัดหนองค้าพันโทสุสันต์กุลพงศ์รองหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการด้านความมั่นคงคณะครูนักเรียนและประชาชนชุมชนบ้านหนองค้าจำนวนมากเข้าร่วมโครงการสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจในคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติด้วยความรู้สึกนึกถึงความเป็นเจ้าของผืนป่าที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่าของพระองค์บริเวณพื้นที่ว่างของหลังวัดหนองค้าหมู่ที่สองตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พันเอกพิเศษทัศนัยประทุมทองได้กล่าวว่าทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่เราถูกทำลายทำให้ป่าไม้ลดลงดังนั้นเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกในการปกป้องร่วมกันรักษาป่าและทรัพยากรธรรมชาติโดยการยึดหลักธรรมาภิบาลสร้างความตระหนักรู้และเข้าใจในคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติด้วยความรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นป่าร่วมกัน ร่วมปลูกป่าในใจด้วยกันโดยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ป่าก็จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและต่อประเทศชาติอย่างยั่งยืน รุ่งรัตน์สุบินตันข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออกสิบสามสยามไทยรายงานจากจังหวัดชลบุรี ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีว่าได้รับความเดือดร้อนจากน้ำประปามีสีขุ่นและมีกลิ่นไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติบางรายต้องติดเครื่องกรองน้ำบางรายต้องซื้อน้ำถังมาใช้แทนเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนางอภิสรคำบานชาวบ้านบ่อวินกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าน้ำประปาที่ใช้อยู่บริหารจัดการโดยบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือ East Water ซึ่งเกิดปัญหามานานแล้วและได้แจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบแก้ไขโดยเจ้าหน้าที่ก็รับทราบและแจ้งว่าจะแก้ไขให้แต่ก็ยังเหมือนเดิมจึงต้องทนใช้น้ำเพราะหากจะย้ายบ้านหนีก็คงไม่ได้จึงต้องช่วยเหลือตนเองโดยซื้อเครื่องกรองน้ำมาใช้แต่บางบ้านที่มีฐานะทางการเงินไม่เอื้ออำนวยก็สามารถทำได้ในปัจจุบันจะต้องใช้น้ำเปิดน้ำทิ้งระยะหนึ่งก่อนจึงจะสามารถรองน้ำมาใช้ จึงอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบด้วย เนื่องจากค่าน้ำประปาที่จ่ายนั้นยูนิตละประมาณ สิบเจ็ด บาท แต่ไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ สุวิทย์ ภักดีข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดชลบุรีกูลตั้งคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนางมารยาตั้งคณานุกูลชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลองเป็นครั้งแรก ณ มณฑลพิธีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยส่วนราชการ ข้าราชการ กรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พ่อค้าและประชาชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยมีพระธรรมปริยมุนี เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าคณะวัดปิตุดาธิรารังสฤษฎิ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระสงฆ์และพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมนั่งปลงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลอง นายเดชาวุฒิ ธีรพัฒน์ไพศาล ประธานกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราเปิดเผยว่า สำหรับพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลองในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้น ณ มณฑลพิธีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราเนื่องจากวัดป่าทุ่งอุดมธรรม ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ทำการก่อสร้างพระวิหารขึ้นหลังใหม่ และใกล้แล้วเสร็จแต่ยังไม่มีพระประธานประจำวัด คณะกรรมการทางวัดป่าทุ่งอุดมธรรม จึงได้ขอความร่วมมือคณะกรรมการมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานฉะเชิงเทราและคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราร่วมถวายพระพุทธโสธรจำลอง เพื่อเป็นพระประธานในวิหาร และเพื่อเป็นประโยชน์แด่พระสงฆ์ในการประกอบพิธีทางศาสนา และเป็นที่สักการะบูชาของสาธุชนทั้งหลายในละแวกใกล้เคียงในโอกาสนี้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราจึงได้จัดทำพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจำลองขึ้น โดยมีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้ว เพื่อนำไปถวายเป็นพระประธานในวิหารวัดป่าทุ่งอุดมธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ดังกล่าว ก้องเกียรติพุทธิรังสีมาพรข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
นายสมศักดิ์เวชพานิชปลัดจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่หกบ้านบางนุ้ยตำบลสินปูนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่โดยมีนายณรงค์เกิดศรีปศุสัตว์จังหวัดกระบี่กล่าวรายงาน โครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมอบกรรมสิทธิ์แม่โคให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงที่ปฏิบัติตามเงื่อนไข โดยคืนลูกตัวแรกที่มีอายุครบ สิบแปด เดือนให้กับโครงการจำนวน สี่สิบ ราย มอบลูกโคเพศเมียตัวแรกให้แก่เกษตรกรรายใหม่จำนวน สิบเจ็ด ราย โค สิบเจ็ด ตัว มอบกระบือให้เกษตรกรเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์กระบือจำนวน สิบห้า ราย สี่สิบห้า ตัว และไถ่ชีวิตโคจำนวน สาม ตัว โดยได้ทำพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้จำนวน หกสิบห้า ตัว โคและกระบือ ดังกล่าวจะมอบให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงเพื่อการผลิตในพื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน สามสิบห้า ราย สำหรับโคกระบือที่มอบให้กับเกษตรกรในครั้งนี้ เกษตรกรต้องทำสัญญายืม เพื่อการผลิตตามระเบียบของธนาคารโคกระบือโดยมีเงื่อนไขว่า เมื่อลูกโคกระบือตัวเลขที่มีอายุครบ สิบแปด เดือน ให้ส่งลูกโคกระบือนั้นคืนโครงการธนาคารโคกระบือและเมื่อสัญญาครบ ห้า ปีแล้ว จะยกแม่โคกระบือพร้อมลูกโคกระบือตัวถัดไป ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกร ผู้ยืมแต่ถ้าเกษตรกรยืมโคกระบือไปแล้ว สาม ปีไม่มีลูก หากตรวจสอบแล้วว่าเกษตรกรผู้นั้นไม่เอาใจใส่ดูแลธนาคารโคกระบือ จะรับแม่โคกระบือดังกล่าวคืน และนำไปให้ความช่วยเหลือเกษตรกรรายใหม่ แต่หากพบว่าความบกพร่องที่ตัวสัตว์ ธนาคารโคกระบือจะนำสัตว์ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เกษตรกรสำหรับลูกโคกระบือตัวแรก ที่ธนาคารโคกระบือรับคืนมาจะนำไปช่วยเหลือเกษตรกรรายใหม่ในชุมชนนั้น เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของโครงการต่อไป ณัฐพงศ์ศรีปล้องทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดกระบี่รายงาน ท้องถิ่นจับมืออำเภอและกฟผ.ปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำและหอยชักตีนคืนสู่ท้องทะเลเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวหาดยาวเฟสติวัลปลุกท่องเที่ยวอำเภอเหนือคลอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายภราดรสังกพงศ์ปลัดอาวุโสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติจำนวน แปดแสนแปดหมื่น ตัว เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวโรกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษา พร้อมเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวหาดยาวเฟสติวัลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเหนือคลอง จัดขึ้นที่บริเวณหาดยาวหมู่สี่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเหนือคลอง โดยมีนายทัศพลคลองยวน กำนันตำบลตลิ่งชัน นายเขมญาติยมานันตกุล ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าภาคใต้ นายชัยยศหานอมร หัวหน้าโครงการศึกษาเพื่อพัฒนาเพื่อขยายกำลังผลิตโรงไฟฟ้ากระบี่ โดยกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน อบต.ปะกาไส อบต.เกาะศรีบ่อยา อบต.คลองขนาน อบต.ตลิ่งชัน กรมประมง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษา ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมาก ทีมข่าว สิบสาม สยามไทยจังหวัดกระบี่รายงาน นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรัง ร่วมกับองค์กรคนพิการทุกประเภทของจังหวัดตรัง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมกันจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันคนพิการสากล และเปิดโอกาสให้คนพิการได้แสดงศักยภาพ และส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆในสังคมอย่างเสมอภาคกับคนทั่วไป ตลอดจนเสริมสร้างเจตคติ เชิงสร้างสรรค์ของคนพิการ ครอบครัวคนพิการ และสังคมที่มีต่อคนพิการ และความพิการ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายคนพิการและประชาชนร่วมงานจำนวน เจ็ดร้อย คน สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการประกาศเกียรติคุณและมอบประกาศเกียรติบัตรแก่บุคคลพิการตัวอย่างแต่ละประเภทจำนวนเจ็ดคนและผู้ดูแลคนพิการจำนวนสองคนบุคคลทำงานด้านคนพิการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนหนึ่งคน องค์กรคนพิการที่มีการดำเนินงานด้านคนพิการดีเด่นจำนวนสองแห่งและสถานประกอบการที่มีการจ้างงานคนพิการดีเด่นจำนวนสามแห่งรวมทั้งมีการแสดงของนักเรียนพิการการออกหน่วยบริการให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของคนพิการการจับสลากของขวัญของรางวัลแก่คนพิการการจัดเลี้ยงอาหารสำหรับคนพิการและการบริการเสริมสวยให้กับคนพิการอีกด้วย สุนิพาหนองตรุษทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดตรังรายงานจิมมี่ชาวลามหาเศรษฐีเจ้าของกิจการห้างจิมมี่คลังผ้าแห่งเมืองนครศรีธรรมราชเปิดโรงแรมหรูแถลงย้ำเหตุผลการบริจาคเงิน ยี่สิบแปด ล้านเพื่อบูรณะปลียอดพระบรมธาตุเจดีย์ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในนามชาวนครศรีธรรมราชเผยมูลนิธิมอบคืนให้กับกรมศิลปากรดำเนินการตามวัตถุประสงค์ในขณะที่คนเมืองคอนแห่บริจาคร่วมบุญต่อเนื่องจากกรณีที่นายจิมมี่ชวลาอายุ ห้าสิบแปด ปีคหบดีมหาเศรษฐีเจ้าของกิจการจิมมี่คลังผ้าใจกลางเมืองนครศรีธรรมราชจะบริจาคทองคำ ยี่สิบ กิโลกรัมมูลค่า ยี่สิบแปด ล้านบาทในนามชาวนครศรีธรรมราชเพื่อบูรณะปลียอดทองคำพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีคราบสนิมและหมองคล้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และถวายเป็นพุทธบูชาและจนกลายเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮายกย่องชื่นชมนายจิมมี่อย่างกว้างขวางโดยได้มอบแคชเชียร์เช็ค ยี่สิบแปด ล้านบาทให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ผ่านทางนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานายจิมมี่ชาวลาได้เปิดห้องบงกฎรัฐโรงแรมทวินโลตัสตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเชิญสื่อมวลชนและกลุ่มนักธุรกิจในจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมประมาณ หนึ่งร้อย คนมาร่วมรับฟังการแถลงข่าววัตถุประสงค์และความคืบหน้าของการบริจาคเงิน ยี่สิบแปด ล้านเพื่อบูรณะปลียอดทองคำองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารพร้อมจัดเลี้ยงอาหารผู้ที่เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวหนึ่งมื้อด้วยนายจิมมี่ชาวลากล่าวว่าการตัดสินใจในการมอบเงิน ยี่สิบแปด ล้านเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ปลียอดทองคำองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารโดยในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบแปด ตนได้เข้าร่วมในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และถวายเป็นพุทธบูชาโดยหลังเสร็จสิ้นพิธีพลเอกประสูติรัศมีแพทย์รองผบสสประธานในพิธีได้เดินทางเข้าไปกราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งอยู่ระหว่างการติดตั้งนั่งร้านเพื่อขึ้นไปตรวจสอบคราบสนิมที่ปล้องไฉนองค์พระบรมธาตุที่มีคราบคล้ายสนิมเปรอะเปื้อนอยู่ทางทิศตะวันออกโดยท่านรองผบสสกล่าวในเชิงตำหนิว่าทำไมปล่อยให้พระบรมธาตุเจดีย์อยู่ในสภาพเปรอะเปื้อนชาวพุทธที่เดินทางมากราบนมัสการพระบรมธาตุคงไม่สบายใจที่มองเห็นสภาพขององค์พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเช่นนี้จึงเป็นที่มาของการบริจาคในครั้งนี้ชัชชาดลเจริญพงษ์ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงานปภ.สตูลเตรียมฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องประชุมเลคเทอเรสรีสอร์ทอำเภอละงูจังหวัดสตูลนายไพศาลขุนศรีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูล พร้อมส่วนราชการเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเตรียมฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลหวังลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ ห้าเก้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบและลดอันตรายความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจังหวัดสตูลจึงดำเนินการเตรียมการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัญญาวิลาสินีทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสตูลรายงาน
ที่กองกำลังผาเมืองตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามโดยมีพลโทสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่สามกล่าวต้อนรับ พร้อมชี้แจงผลการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่สามในห้วงเวลาที่ผ่านมา โดยมีผู้บัญชาการทั้งสามกองพลในพื้นที่มารายงานการปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วยพลตรีกสิดิษฐ์หลักกรดผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่พลตรีอุทัยชัยชนะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ด พลตรีโกศลปทุมชาติผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามรวมถึงผู้บัญชาการตชดที่สามสิบสามตลอดจนผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่การปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สามเข้าร่วมรับฟังการให้นโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ของผบ.ทบ.
จากนั้นได้เดินทางไปยังพลรเจ็ดเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังฐานปฏิบัติการดอยกิ่วฮุงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลังผาเมืองเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าวทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ดรชวนีทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์โดยในพิธีปิดเจ้าภาพได้เตรียมการแสดงไว้ทั้งหมดสี่ชุดอันได้แก่ในอ้อมกอดแห่งรักประจักษ์ฟ้าที่สื่อถึงวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมไทยและจีนของชาวจังหวัดนครสวรรค์ชุดที่สองเปล่งคุณค่าพลังกีฬาแห่งศักดิ์ศรีต้อนรับขบวนนักกีฬาทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด การแสดงชุดที่สามคือส่งมอบใจตราตรึงจิตมิตรไมตรีต่อจากนั้นเป็นพิธีการส่งมอบธงการแข่งขันให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปแต่เนื่องจากจังหวัดสงขลาไม่พร้อมที่จะจัดกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไปทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจึงรับธงดังกล่าวเก็บเอาไว้ก่อนที่จะมอบให้กับจังหวัดที่พร้อมจะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป จากนั้นปิดท้ายด้วยการแสดงชุดที่สี่ชื่อว่านครสวรรค์เกมเริงระวีกีฬาไทยซึ่งเป็นการแสดงประกอบพิธีดับไฟในกระถางคบเพลิงเป็นอันเสร็จสิ้นการเป็นเจ้าภาพของการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ แต่สำหรับในช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางจังหวัดนครสวรรค์จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ ปากปากน้ำโพเกมต่อไปสำหรับผลการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีครองเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สามติดต่อกันโดยทำไปได้ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญทอง เจ็ดสิบเก้า เหรียญเงิน แปดสิบสี่ เหรียญทองแดงตามมาเป็นอันดับสองจากกรุงเทพมหานครทำได้ แปดสิบแปด เหรียญทอง แปดสิบแปด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสอง เหรียญทองแดง และเจ้าภาพจังหวัดนครสวรรค์คว้าอันดับสามกับผลงาน สี่สิบ เหรียญทอง ยี่สิบหก เหรียญเงิน และ ยี่สิบสาม เหรียญทองแดง กนตถาทิพย์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์
ทหารกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบหก กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง สนองนโยบายกองทัพบก นำผ้าห่มกันหนาวมอบให้กับประชาชนที่ยากไร้และพิการเพื่อป้องกันอากาศหนาวที่กำลังมาเยือน พันโทวุฒิพัฒน์ ปรัชถากร ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบหก กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลระวิง นำผ้าห่มกันหนาวพร้อมอุปกรณ์ยังชีพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบก ไปมอบให้กับประชาชนที่มีฐานะยากจน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนพิการที่ผ่านการคัดกรองจากอบต.และคณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลระวิง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน สี่สิบ คน ทั้งนี้การมอบผ้าห่มกันหนาวดังกล่าว เนื่องจากทางกองทัพบก มีความเป็นห่วงประชาชนที่กำลังประสบกับภัยหนาว โดยเฉพาะประชาชนที่มีฐานะยากจนและพิการ ซึ่งไม่สามารถจัดหาเสื้อผ้าและผ้าห่มกันหนาวมาห่ม ป้องกันอากาศหนาวได้ ซึ่งผ้าห่มจำนวนดังกล่าวจะสามารถแก้ปัญหาภัยหนาวได้ในระดับหนึ่ง มนสิชาคล้ายแก้ว ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน
ช่วง อาสาพาเที่ยว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชยาภารักเดชาค่ะ ผอ.ศูนย์ข่าวของจังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้ดิฉันพร้อมนำเสนอนะคะ การท่องเที่ยวแห่งจังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้ได้มีประเพณีเป็นประเพณียี่เป็งค่ะ ที่ลานพระแม่จามเทวีนะคะ เป็นวันแรกของการจัดงานนะคะ ก็จะมีคนให้ความสนใจ มาร่วมงานกันเยอะค่ะ เพราะเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะ ก็จะมีการ ถวายโคม เป็นการขอพรให้สิ่งดีๆเข้ามากับชีวิต คนเชื่อและศรัทธาในขนบธรรมเนียมประเพณียี่เป็ง ของชาวจังหวัดลำพูนมาก เพราะเป็นการสืบสานความเชื่อมาจากโบราณ ชาวลำพูนจะเคร่งครัดตรงขนบธรรมเนียมประเพณีมาก เชื่อว่าพระแม่จามเทวีเป็นองค์ที่ปกครองและคุ้มครองพวกเราชาวลำพูนค่ะ เป็นการที่เหมือนกับเรา มาอธิษฐานขอ ซึ่งบางคนก็ถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ เด็กยุคนี้จะขอเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ แล้วก็จะเป็นคนรุ่นสมัยเราหรือพ่อแม่เราก็จะมาขอพรให้ลูกหลาน เอ่อเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อย่างกรณีที่เชื่อถือมากใน ชาวเมืองลำพูนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการขอการมีบุตรสำหรับคนที่มีบุตรยาก ก็จะมาขอบุตรจากพระแม่จามเทวี โดยส่วนรวมแล้วและโดยมาก ก็จะเชื่อกันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ประเพณีนี้เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำพูนค่ะ นี่คือประเพณีที่ชาวลำพูนให้ความเชื่อถือมาตลอดนะคะ แล้วก็สืบสานกันมาถึงกระทั่งวัยรุ่นยุคใหม่นี้ค่ะ เป็นความเชื่อว่าพระแม่จามเทวีจะเป็นผู้ที่ให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราขอค่ะ หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะ งานยี่เป็ง เดี๋ยวสักครู่เราเดินไปดูการปล่อยโคมหรือถวายโคมกับพระแม่จามเทวีนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้โคมมาแล้วนะคะ แต่ในการเลือกโคมสีเป็นสีตามที่เราคิดและเราปรารถนา ดิฉันให้ความสำคัญของสีแดงคือสีแห่งความประสบความสำเร็จค่ะ ขออนุญาตเขียนคำอธิษฐานก่อนนะคะ หลังจากดิฉันเขียนขอพร สำเร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะนำโคมไปแขวน เดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ ดิฉันก็จะนำโคมขึ้นไปแขวนไว้ข้างบนนะคะ นี่คืองานประจำปีของยี่เป็งที่ลำพูนนะคะ คุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนักข่าวอาสาและประชาชนทั่วไปวันนี้เราพาท่านมาพบกับประเพณี ยี่เป็งของจังหวัดลำพูนครับนี่เป็นความเชื่อของพี่น้องจังหวัดลำพูนที่มี ทุกปีนะครับเพื่อการเสริมดวงเสริมบารมีเพื่อให้อนาคตที่ดีสดใสพบสิ่งที่ดีประสบความสำเร็จ ทุกเรื่องที่คุณขอนะครับก็ฝากพี่น้องให้มาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ